สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะฮะในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของอาชีพทางทัศนศิลป์และทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพครับก่อนเรียนครับมาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดนะฮะในวันนี้จะต้องระบุอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์และทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพนั้นๆนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่1ครับอธิบายลักษณะและรูปแบบของศิลปินกับงานทัศนศิลป์ได้นะครับ ข้อที่2ครับสืบค้นความรู้และนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับศิลปินกับงานทัศนศิลป์ได้ และข้อที่3ครับเห็นประโยชน์ของงานทัศนศิลป์นั่นเองครับนักเรียนครับผังสาระการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพทางทัศนศิลป์และทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพนั้น จะแบ่งเป็น 2 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของศิลปินกับงานทัศนศิลป์ และการประกอบอาชีพด้านศิลปะการออกแบบ ซึ่งในวันนี้ครับ เราจะเรียนในเรื่องของศิลปินกับงานทัศนศิลป์ครับ เริ่มกันเลยนะฮะ นักเรียนครับตอนนี้นะครับคุณครูมีรูปภาพที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับสังเกตภาพเพื่อที่จะตอบคำถามต่อไปนี้ครับคำถามต่อไปนี้ถามว่า จากภาพประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างเอ่ย ใครรู้บ้าง ยกมือขึ้นตอบได้เลยครับ โอ้โห มีคนตอบแล้วนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ รายละเอียดอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือ เป็นภาพคนนั่นเองครับ แล้วมีอะไรอีกครับนักเรียนครับ ถูกต้องนะครับ มีพู่กัน จานสีหมดหรือยังครับ ยังไม่หมดนะฮะ มีผ้าใบสำหรับวาดรูปด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่นักเรียนมองเห็นรายละเอียดนะครับคำถามต่อมาครับ จากภาพเดิมนี่แหละครับ ถามว่าจากภาพครับ เป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทใดครับ ใครตอบได้บ้างครับ ยกมือขึ้น สุดยอดเลยตอบถูกด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทจิตรกรรมนั่นเองครับ จากภาพยังไม่หมดนะครับ ขอถามคำถามต่อเลยนะครับ ถามว่าจากภาพเป็นผลงานจิตรกรรมแบบใดใครดูบ้าง ยกมือขึ้นครับ เก่งมากเลยสุดยอดมากตอบถูกด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นภาพเหมือนนั่นเองครับ นักเรียนครับภาพผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานภาพเหมือนนะครับชื่อภาพว่าช่างเขียนนะครับ สร้างสรรค์โดยศิลปินที่ชื่อว่าบรรจบพลาวงศ์นะฮะใช้เทคนิควิธีการแบบสีน้ำมันบนผ้าใบในการสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์ขึ้นในปีพุทธศักราช 496 ครับผลงานที่น่าสนใจยังมีให้ดูต่อนะครับอยากให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามต่อไปนี้ครับจากภาพครับเป็นผลงานจิตรกรรมแบบใดเอ่ย มีคนยกมือตอบแล้วนะครับเฉลยนะฮะเป็นภาพทิวทัศน์ครับผลงานชิ้นนี้เป็นภาพทิวทัศน์ที่เหมือนจริงมากเลยนะครับเป็นภาพทิวทัศน์ของวังสราญรมย์นะครับศิลปินที่สร้างสรรค์ชื่อว่าคุณทวีตั้งมงคลวานิชนะครับใช้เทคนิควิธีการแบบสีน้ำมันบนผ้าใบในการสร้างสรรค์ครับสร้างสรรค์ขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2537 ครับมาสังเกตภาพต่อมากันเลยดีกว่าครับภาพนี้สวยงามมากเลยนะครับเป็นศิลปะแบบอุดมคติเนาะคำถามคือจากภาพเป็นผลงานจิตรกรรมแบบใดครับใครตอบได้แล้วยกมือขึ้น เก่งมากครับเป็นภาพเขียนฝาผนังนั่นเองครับภาพนี้เป็นผลงานภาพเขียนฝาผนังที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารกรุงเทพมหานครครับ นักเรียนครับจากที่นักเรียนสังเกตภาพผลงานนักเรียนจะเห็นว่าศิลปินกับงานทัศนศิลป์เนี่ยนะครับมีผู้สร้างผลงานที่เรียนเห็นก็คือผลงานจิตรกรรมใช่ไหมครับที่เราดูมาแล้วเนาะผลงานจิตรกรรมเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับภาพเหมือนภาพทิวทัศน์ภาพเขียนฝาผนังหรืออาจจะเป็นงานตกแต่งสถาปัตยกรรมก็ได้นะครับเป็นหน้าที่ของศิลปินอิสระนะครับและผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมเหล่านี้เราจะเรียกว่าจิตรกรนั่นเองครับบางครั้งเขาก็เรียกศิลปินอิสระเหล่านี้ว่าอาชีพจิตรกรก็ได้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาสังเกตภาพและตอบคำถามกันดีกว่าซึ่งครูมีภาพที่น่าสนใจไม่ได้สังเกตนะครับใครสังเกตผลงานที่อยู่บนหน้าจอนี้แล้วบ้างยกมือขึ้นครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับครูอยากถามนักเรียนว่าจากภาพเนี่ยนะครับประกอบด้วยรายละเอียดอะไรบ้างเอ่ยใครตอบได้แล้วยกมือขึ้นครับ สุดยอดเลยถูกต้องด้วยนะครับเป็นภาพของพญานาคนะฮะตัวใหญ่มากเลยนะครับแล้วมีอะไรอีกครับ มีภาพยักษ์ด้วยนะครับเก่งมากครับภาพเดียวกันครับขอถามต่อไปว่าจากภาพผลงานมีลักษณะอย่างไรครับ ถูกต้องนะฮะเป็นผลงาน3มิตินะครับสามารถมองเห็นได้รอบด้านนั่นเองครับเก่งมากครับนักเรียนครับภาพผลงานชิ้นนี้ยังมีคำถามต่อมานะครับสังเกตให้ดีนะครับคำถามต่อมาถามว่าจากภาพเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทใดใครรู้คำตอบแล้วยกมือขึ้นครับ เก่งมากเลยนะครับตอบถูกด้วยนะครับเฉลยเลยนะฮะก็คือเป็นงานประติมากรรมนั่นเองครับเก่งมากเลยใครตอบถูกทั้งหมดบ้างยกมือขึ้นครับ ตอบถูกหมดเลยนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยถือว่ายอดเยี่ยมมากสังเกตภาพและตอบคำถามได้ดีเยี่ยมเลยนะครับนักเรียนครับยังมีต่อนะครับครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพผลงานประติมากรรมทั้ง3ผลงานนี้ครับ สังเกตแล้วนะครับอยากถามคำถามต่อมาเลยนะครับว่าจากภาพเนี่ยเป็นงานประติมากรรมลักษณะใดเอ่ย ถูกต้องนะครับทุกคนตอบถูกหมดเลยเก่งมากก็คือเป็นภาพเหมือนนั่นเองครับเป็นประติมากรรมภาพเหมือนนะครับคำถามต่อมาแล้วครับจะตอบได้ไหมเอ่ยคำถามในข้อนี้ถามว่าจากภาพครับเป็นงานประติมากรรมลักษณะใดครับ ใครตอบได้แล้วยกมือขึ้นครับ โอเคมีคนยกมือแล้วนะครับถูกต้องด้วยนะครับเป็นอนุสาวรีย์นั่นเองครับมีภาพให้นักเรียนดูอีกแล้วนะครับภาพนี้สังเกตให้ดีและตอบคำถามต่อไปนี้ครับว่าจากภาพเป็นงานประติมากรรมลักษณะใดครับ สุดยอดเลยมีคนตอบได้แล้วนะครับเก่งมากครับนั่นก็คือเป็นงานศิลปะกับสภาพแวดล้อมครับสุดยอดเลยนะครับภาพผลงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับโอ้โหภาพนี้น่าสนใจมากเลยนะครับจากภาพครับครูถามว่าผลงานมีลักษณะอย่างไรเอ่ย สุดยอดมีคนตอบมาแล้วนะครับฟังชัดเลยถูกต้องด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นผลงานลักษณะ3มิตินะครับที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วคำถามต่อมาครับครูขอถามว่าผู้ชายที่อยู่ในรูปภาพเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ครับ ถูกต้องด้วยนะครับก็คือกำลังสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมอยู่นั่นเองครับเก่งมากเลยนะครับนักเรียนครับจากการสังเกตภาพและตอบคำถามนะครับเราจะพบว่าศิลปินกับงานทัศนศิลป์เนี่ยที่นักเรียนสังเกตได้ก็คือผู้สร้างงานประติมากรรมใช่ไหมครับผลงานการปั้นภาพเหมือนอนุสาวรีย์การออกแบบงานศิลปะกับสิ่งแวดล้อมและอื่นๆนะฮะซึ่งเป็นศิลปินอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนี้นะครับผู้สร้างงานประติมากรรมเนี่ยเราสามารถเรียกได้ว่าเป็นประติมากรครับอาจจะเรียกว่าเป็นอาชีพประติมากรก็ว่าได้ครับนักเรียนครับต่อจากนี้นะครับคุณครูนะฮะจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์นะครับรายละเอียดกิจกรรมคิดวิเคราะห์เป็นอย่างไรมาดูไปพร้อมกันเลยครับในวันนี้นะครับคุณครูนะฮะอยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่างจิตรกรและประติมากรนะครับว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะเป็นแผนภาพความคิดดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของจิตรกรนะครับอีกฝั่งเป็นเรื่องของประติมากรนะครับส่วนสิ่งที่เหมือนกันเราจะไว้ตรงกลางนะครับไหนใครพร้อมที่จะทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยฮะโอเคเมื่อทุกคนพร้อมแบบนี้แล้วนะครับงั้นเรามาลงมือทำกิจกรรมวิเคราะห์กันเลยครับ นักเรียนครับหมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเฉลยแล้วนะครับใครคิดว่าตัวเองทำถูกต้องหมดเลยเดี๋ยวมาดูแนวคำตอบดีกว่าว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับขอเริ่มแนวคำตอบนะครับจากในส่วนของจิตรกรก่อนนะฮะจิตรกรนั้นนะครับสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในรูปแบบ2มิติครับส่วนประติมากรครับสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในรูปแบบ3มิติครับสิ่งที่เหมือนกันครับเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ที่มีความสามารถด้านศิลปะนั่นเองครับนักเรียนครับใครตอบถูกทั้งหมดบ้างยกมือขึ้นครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยเยี่ยมมากเลยครับ นักเรียนครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยทำได้ดีมากเลยครับ ต่อจากกิจกรรมคิดวิเคราะห์นะฮะมาถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับ วันนี้ครูมีภาระงานชิ้นงานที่น่าสนใจมาให้นักเรียนนะครับ ร่วมกันทำด้วยนะครับ ใครพร้อมที่จะทำภาระงานและชิ้นงานแล้ว ยกมือขึ้นครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดดีกว่า ภาระงานและชิ้นงานในวันนี้นะครับ คุณครูนะฮะอยากให้นักเรียนเลือกผลงานจิตรกรรม หรือประติมากรรมของศิลปินที่มีชื่อเสียงมา 1 ผลงานหรือ 1 ภาพนะครับ จากนั้นนักเรียนสืบค้นและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผลงานของศิลปินที่เลือก และจะทำเป็นแผ่นพับนะฮะตกแต่งให้สวยงามโดยกำหนดหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับสิ่งที่ต้องมีเลยคือภาพผลงานครับ 2 ชื่อผลงานที่นักเรียนเลือกมาครับ 3 ชื่อศิลปินผู้สร้างสรรค์ครับ ศิลปินที่เลือกมานะครับ ศิลปินผู้สร้างสรรค์เป็นใคร เขียนชื่อให้ถูกด้วยนะครับ ต่อมาเลยก็คือประเภทผลงานครับ วัสดุที่ใช้นะฮะ แล้วก็เทคนิคที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานครับ ไหนใครเข้าใจโจทย์และพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติชิ้นงานแล้วบ้างครับ ยกมือขึ้นครับ โอ้โห สุดยอดเลย เมื่อทุกคนพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติงานแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มลงมือปฏิบัติงานไปพร้อมกันเลยครับ นักเรียนครับเมื่อนักเรียนลงมือปฏิบัติงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนคงจะได้หลักการวิธีการจากการปฏิบัติงานแล้วนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับสรุปหลักการได้ตรงกัน เรามาดูสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับ สรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมนะฮะศิลปินเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ตามจินตนาการจากแรงบันดาลใจและแนวคิดของตนเองนะครับหรือสร้างงานทัศนศิลป์ตามจุดประสงค์ของผู้ต้องการสร้างผลงานครับซึ่งต้องนำมาคิดสร้างสรรค์ร่วมกับลักษณะและสไตล์ของศิลปินนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินแบบประติมากรรมหรือจิตรกรรมครับนักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับนำผลงานของตนเองออกมานำเสนอนะฮะผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับโดยมีเพื่อนๆและครูนะครับร่วมกันประเมินผลงานของนักเรียนนะครับว่าเข้าใจในเรื่องของศิลปินกับงานทัศนศิลป์ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับพร้อมทั้งคุณครูและเพื่อนๆนะฮะจะให้ข้อเสนอแนะและแนะนำนักเรียนนะครับเพื่อนำไปปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจนักเรียนในการนำเสนอด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองครับนักเรียนครับตอนนี้ใครพร้อมที่จะนำเสนอแล้วบ้างยกมือขึ้นครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับงั้นเราเข้าสู่ช่วงนำเสนอผลงานกันเลยครับ นักเรียนครับครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่นำเสนอผลงานเมื่อสักครู่นะฮะขอบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับผลงานของนักเรียนดีทุกชิ้นเลยนะครับนักเรียนครับต่อไปนี้ครูมีตัวอย่างผลงานนักเรียนมาให้ดูกันด้วยนะครับเป็นผลงานที่มีชื่อว่า Portrait of an Artist นะครับ Pool with Two Figures นะครับเป็นผลงานของศิลปินผู้สร้างสรรค์คือเดวิดฮอกนีย์นะครับเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงชาวอังกฤษครับเป็นผลงานในลักษณะจิตรกรรมนั่นเองครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับคือสีอะคริลิกและผ้าใบครับเทคนิคที่ใช้คือสีอะคริลิกบนผ้าใบครับนักเรียนครับจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปินและงานทัศนศิลป์ในวันนี้นะครับครูหวังว่าจะนำผลงานของตนเองนะครับเผยแพร่สู่โลกอินเทอร์เน็ตนะฮะโดยอาจจะโพสต์ผ่าน Facebook Instagram หรือ Twitter หรือ YouTube ก็ได้นะครับเป็นการเผยแพร่ผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเรานะฮะนักเรียนครับในการเรียนในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกับครูธเนศและรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ